ซีซั่นนี้ทีมเยือนมาดี เกร็ดก่อนเกมแมนซิตี้ versus วิลล่า ด้วยความที่ฤดูกาลนี้แอสตันวิลล่าทำผลงานได้ดีแบบน่าเซอร์ไพรส์ทำให้เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับวิลล่าในวันพุธที่ สาม มีนาคมนี้มีความน่าสนใจอย่างมากต่างจากซีซั่นก่อนๆที่ทัพ สิงห์ผงาด ดูเป็นรองเยอะสุดๆที่จริงแล้วจากการเจอกันครั้งแรกในฤดูกาลนี้วิลล่าเล่นได้ยอดเยี่ยมจนเปิดบ้านชนะอีกฝ่ายไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แถมยังทำให้แมนซิตี้มีโอกาสยิงตลอดทั้งเกมได้แค่สองครั้งเท่านั้นด้วยซ้ำดังนั้นวันนี้เราเลยจะมาดูเกร็ดบางอย่างก่อนถึงเกมระหว่างการเจอกันของทีมในอันดับสามแมนซิตี้กับอันดับสี่วิลล่าสักหน่อย อย่างที่บอกไปว่าในการเจอกันครั้งแรกของฤดูกาลนี้นั้นวิลล่าสามารถเก็บสามแต้มจากแมนซิตี้ได้แบบหักปากกาเซียนและมันก็เป็นเวลานานถึงราว หกสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้วที่วิลล่าไม่สามารถคว่ำแมนซิตี้ในลีกแบบทั้งไปกลับได้ภายในซีซั่นเดียวกัน สำหรับครั้งสุดท้ายที่วิลล่าทำแบบนั้นได้ต้องย้อนไปถึงฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองถึงหกสิบสาม โดยตอนนั้นทั้งสองทีมไม่ได้มีสภาพแข็งแกร่งมากนักซึ่งวิลล่าบุกไปชนะแมนซิตี้ได้ก่อน สองประตูต่อศูนย์แล้วจากนั้นก็มาชนะที่บ้านของตัวเอง สามประตูต่อหนึ่งและท้ายที่สุดแล้วฤดูกาลนั้นวิลล่าก็ได้อันดับที่ สิบห้า ในลีกจนได้อยู่ในลีกสูงสุดต่อไปต่างจากแมนซิตี้ที่เป็นบ๊วยจนหล่นไปเล่นในดิวิชั่นสอง ปกติแล้วตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาแมนซิตี้มักจะข่มวิลล่าได้แทบจะตลอดและยิ่งเมื่อเตะกันที่บ้านของเรือใบสีฟ้าเรื่องนั้นมันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเพราะเกมลีก สิบแปด นัดหลังสุดที่แมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับวิลล่านั้นพวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึง สิบเจ็ด หน นอกจากนี้หากนับเฉพาะเกมลีก สิบสาม นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันที่บ้านของแมนซิตี้แล้วล่ะก็ทีมสีฟ้าของเมืองแมนเชสเตอร์ก็เก็บชัยได้ครบทั้ง สิบสาม เกมอีกต่างหาก โดยในจำนวนนั้นแมนซิตี้สามารถเก็บคลีนชีตได้ถึง แปด เกมเลยทีเดียว ต้องบอกว่าที่ผ่านมาแมนซิตี้ถูกโฉลกกับการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในวันพุธอย่างมากเพราะหากนับเฉพาะช่วง ยี่สิบเก้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นในวันดังกล่าวแล้วนั้นพวกเขาสามารถเก็บ สาม แต้มได้ถึง ยี่สิบเจ็ด หนด้วยกัน อย่างไรก็ตามหนึ่งในสองเกมที่พวกเขาเก็บชัยชนะในวันพุธไม่ได้ก็มาจากฝีเท้าของวิลล่านี่เองแถมนั่นคือการเจอกันในนัดแรกของทั้งคู่ประจำซีซั่นนี้ด้วย ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะค่ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆจากเราไว้เจอกันใหม่บายค่ะ